สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการคลายเครียดด้วยเรื่องคลายเครียดด้วยห้าวิธีง่ายๆกับน้องฉลาม สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ดวงใจแซ่ลีนะคะ พี่เป็นนักศึกษาครูโครงการครูรักถิ่นรุ่นที่สามค่ะ วันนี้นะคะพี่รับบทเป็นท่าต้นไม้แล้วก็ท่าบอลลูนนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริกรกนนเพชร นักศึกษาครูรักถิ่นรุ่นที่สี่ รับบทเป็นพี่ผีเสื้อค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรบลยศยิ่งยืนยงครูรักถิ่นรุ่นที่สี่นะคะ วันนี้รับบทเป็นแดนเด็กค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริณดาแซ่ย่าง เป็นนักศึกษาโครงการครูรักถิ่นรุ่นที่สี่ วันนี้รับบทเป็นพี่พึ่งค่ะ
สวัสดี ฉันชื่อนางสาวกนกพัฒน์ พึงประชุม เป็นนักศึกษาครูรักถิ่นรุ่นที่สี่ วันนี้รับบทเป็นเฉลาผู้เศร้าสร้อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิสยาชันดวงธรรม นักศึกษาครูรักถิ่นรุ่นที่สามค่ะ วันนี้นะคะก็รับบทเป็นนางฟ้าผู้ใจดีค่ะ
เฮ้ย ง่วงนอนจังเลย ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากเจอเพื่อนๆ อยากกินแล้วก็นอน เฮ้ยแล้วทำไมปวดหัวข้างเดียวเนี้ย กินยาก็ไม่หาย ใครจะช่วยฉันได้บ้าง
ฉันนี่ไงผู้ที่จะมาช่วยเธอเอง
คุณเป็นใครคะ
ฉันก็คือนางฟ้าผู้ใจดีที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น อาการที่เธอเป็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าความเครียด ซึ่งเกิดจากการที่เรามีความกดดัน มีความวิตกกังวลมากจนเกินไป ถ้าหากปล่อยไว้นานๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจเธอได้นะ
แล้วหนูต้องทำยังไงดีคะ พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
นี่ง่ายจ้ะ มีวิธีฉันช่วยเธอได้อยู่แล้ว นั่นก็คือการที่ฉันจะพาเธอไปทำท่ากายบริหารความเครียดด้วยวิธีง่ายๆ ซึ่งมีแค่ห้าวิธีนั่นเอง เธอพร้อมที่จะไปกับฉันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย
สวัสดีจ้าน้องเฉลาวันนี้นะคะ พี่ชื่อว่าพี่ต้นไม้ พี่ก็จะมาสอนทำท่าต้นไม้เพื่อให้หนูเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นจากความเครียดนะคะ อ่าหนูพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยัง
อ่าหนูมายืนข้างๆพี่เลยค่ะอ่าเดี๋ยวพี่นางฟ้าดูให้กำลังใจนะคะ ค่ะสำหรับท่านี้นะคะ เราจะเริ่มจากการยืนตัวตรงเท้าชิดกันค่ะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวไปที่เท้าซ้ายนะคะ จากนั้นงอเท้าขวาค่ะ แล้วก็ยกเท้าขวามาประกบต้นขาด้านในนะคะ จากนั้นยกมือขึ้นประกบกันค่ะอ่าประกบกันแล้วก็หายใจเข้าลึกๆช้าๆ หายใจออกออช้าๆค่ะ นับหนึ่งถึงห้านะคะ หนูทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายหนูเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ลดความเครียดได้ด้วยค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความ การสมดุลในร่างกายนะคะทำให้เรายืนตรงแล้วก็ทำอะไรก็คล่องตัวนั่นเองค่ะ
ขอบคุณพี่ต้นไม้มากๆนะคะ ที่สอนท่าง่ายๆ ที่ผ่อนคลายความเครียดให้หนูในวันนี้นะคะ งั้นหนูขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายนะต้นไม้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่
สวัสดีน้องเฉลานี่คือแดนผีเสื้อ ได้ข่าวว่าน้องเฉลาเนี่ยเครียดอยู่ใช่ไหมคะ
เครียดใช่ไหมคะเฉลา
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องเฉลามาคลายเครียดเองโดยท่าแรกให้น้องเฉลานั่งลงก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะให้น้องเฉลาทำกับพี่ก่อนนะคะ เนื่องจากนางฟ้าใส่กระโปรง
โอเคค่ะพี่นางฟ้า
เริ่มแรกให้น้องเฉลา เอาฝ่าเท้าชนกัน
โอ้ยทำยากไหมคะเนี่ย
ใช่ จากนั้นเอามือมาจับไว้ที่นิ้วเท้า หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆโน้มตัวลงไปข้างหน้า นับหนึ่งถึงสิบ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ทำท่านี้รวมกันห้าครั้ง จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อต้นขา และยังทำให้น้องเฉลาเนี่ยคลายเครียดด้วยนะคะ
ว้าว พี่นางฟ้าดีจังเลย
ใช่
ขอบคุณพี่ผีเสื้อมากๆนะคะ ที่สอนท่าดีๆทำให้หนูคลายเครียดมากขึ้น ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าน้องเฉลา
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นท่าแดนเด็กนะจ๊ะ ได้ข่าวว่าน้องเครียดมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูเครียดมากเลยค่ะ
โอเค วันนี้เรามาทำท่าคลายเครียดกันเถอะนะคะ ยืนตรงค่ะ เราไปกันที่ขั้นแรกนะคะ ก็คือคุกเข่าลงบนพื้น จากนั้นก็นั่งลงบนส้นเท้าของตัวเอง แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า แล้วก็ยืดแขนไปด้านหน้า ค้างไว้สักห้าวินาทีนะคะ จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็นท่าแดนเด็กนะคะ มันจะช่วยให้เรา จิตใจสงบแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังและไหล่ แล้วก็ยังช่วยลดความเครียดได้ดีเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณสำหรับท่าดีๆที่ทำให้หนูคลายเครียดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีจ้า สวัสดีจ้าน้องเฉลาพี่ชื่อว่าพี่บอลลูนวันนี้พี่ก็จะมาสอนทำท่าบอลลูนนั่นเองค่ะอ่าก่อนอื่นเราหาที่ยืนหรือว่านั่งนะคะ ยืนให้ตัวตรงสงบค่ะจากนั้นเอามือวางทาบบนหน้าท้องนะคะหายใจเข้าลึกๆช้าๆ ให้ท้องพองเหมือนกับบอลลูนนะคะหลังจากนั้นหายใจออกช้าๆให้ท้องเนี่ยแฟบลงค่ะเราทำแบบนี้ ห้าถึงสิบ ครั้งเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยลดความเครียดแล้วก็ทำให้เราสงบลงแล้วก็เพิ่มการตระหนักรู้ในตนเองค่ะ
ขอบคุณพี่บอลลูนมากๆนะคะที่สอนท่าปฏิบัติที่ทำให้หนูคลายเครียดในวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะยินดีค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีจ้าน้องเฉลาที่นี่แดนผึ้งเดี๋ยววันนี้พี่ผึ้งจะสอนน้องเฉลาหายใจแบบผึ้ง อ่ะถ้าพร้อมแล้วนั่งท่าที่สบาย เอานิ้วโป้งปิดที่หู นิ้วชี้ปิดตา นิ้วกลางวางบนจมูก นิ้วนางและนิ้วก้อยวางบนริมฝีปาก นั่งตัวตรง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำวนกัน ห้าถึงสิบ ครั้ง ถ้าน้องเฉลาทำท่านี้จะช่วยลดความวิตกกังวล เพิ่มสมาธิ แล้วก็ลดความเครียดทางจิตใจได้อย่างรวดเร็วจ้า
ขอบคุณพี่พึ่งมากๆนะคะที่สอนท่าปฏิบัติลดความเครียดให้หนู
ยินดีจ้า
ไปแล้วนะพึ่ง
บ๊ายบายค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องเฉลาหลังจากที่ได้ไปทำท่ากายบริหารความเครียดไปน้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูรู้สึกสนุกมากเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้หนูหายเครียดแล้วด้วย
อ่าดีมากเลยค่ะอ่าต่อไปนะคะเมื่อน้องเนี่ยเกิดอาการความเครียดเหล่านี้ขึ้นมาอีกเนี่ยน้องก็สามารถทำท่ากายบริหารตามที่เราได้ไปในแต่ละแดนได้นะคะซึ่งน้องไม่ควรปล่อยไว้นานเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพใจของน้องได้วันนี้ก็หมดหน้าที่ของนางฟ้าผู้ใจดีแล้วค่ะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะเมื่อหนูมีอาการเหล่านี้หนูจะใช้วิธีการผ่อนคลายท่าทั้งหมดห้าท่านี้นะคะขอบคุณพี่นางฟ้ามากๆเลยนะคะ
บ๊ายบาย
สองสาม กบเลย
จะดอกบัว
โอ้ย อะไรนะ
เอานี่ตัวเองเนอะ
ขอโทษขอโทษ
เป็นไงบ้างจ้าน้องเฉลียว
สวัสดีครับ
หายใจออก